สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยโดนชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ถล่มไปหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าอนุทินซัด รู้ๆกันอยู่ว่าใครอยู่เบื้องหลังชูวิทย์โผล่ดิสเครดิตภูมิใจไทย เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย พูดถึงกรณีที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ออกมาระบุว่าภูมิใจไทยจะไม่ได้สสในพื้นที่กรุงเทพมหานครเลยแม้แต่คนเดียว อนุทินอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่า ท่านให้รอดูครับ เราก็จะรอดู ถือว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความพิเศษนะครับ แล้วก็มีความสำคัญขึ้นมากเลยทีเดียวจึงอาจจะมีคน ไม่ต้องการเห็นความเติบโตของพรรค 4 ปีที่แล้ว ไม่เห็นมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนี่ครับ แต่เราก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงใกล้เลือกตั้งซึ่งก็โชคดีที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เราไม่มีนิสัยแบบนั้นเราดูแลตัวเองเราหวังดีกับทุกคนทุกพรรคเราไม่ใส่ร้ายใคร ถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ผู้สมัครของเราก็ต้องทำงานอย่างหนักนะครับคิดร้ายกับใครไม่ได้หรอกครับแต่ต้องทำเพื่อประชาชนเท่านั้น นักข่าวถามอนุทิน ว่าคิดว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรหรือไม่ อนุทินอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับรู้ๆกันอยู่ป่วยการที่เราจะไปเบลมคนนั้นคนนี้ แต่เป็นแบบนี้ก็ดีครับ ถึงเวลาเนี่ยจะได้ไม่ต้องติดค้างและก็เกรงใจใคร เกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาจะได้สบายใจนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคก็พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ นักข่าวถามย้ำอีกครับบอกว่าที่บอกว่ารู้ๆกันอยู่เนี่ยหมายถึงอะไร อนุทิน อธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าคำว่ารู้ๆกันอยู่ก็แปลว่ารู้ๆกันอยู่ พูดไปแล้วใครจะยอมรับล่ะครับ แต่ทุกคนเนี่ยมันมีสัญชาตญาณอยู่นะครับมีเพื่อนมีพรรคพวกบางทีคนที่อยู่ใกล้ตัวคนพวกนั้นก็มาบอกกับผมว่าใครจ้างวานใครมาก็อย่าไปคิดอะไรครับผมเนี่ย ทำตัวเหมือนกับภูเขาทองนั่นแหละครับคือต้องมั่นคงไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นอัปมงคลพวกนี้ ทำอะไรให้ผมสั่นคลอนไม่ได้หรอกครับ นักข่าวก็ถามอีกนะครับว่าอยากจะฝากบอกอะไรถึงคนที่พยายามจะดิสเครดิตแล้วก็โจมตีพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ อนุทินหยิบยกเอาคำบาลีขึ้นมาตอบคำถามนี้ บอกว่าสัพเพสัตตา สัตว์โลกทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ตอบแค่นี้แหละครับ